สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ในการมอสนอลเรื่อง channel นะครับวันนี้ผมจะพามานี่นะครับรีวิวตัวแว่นกรองแสงนะครับเป็นแว่น Blue Box นะครับผมจากร้านนี้ครับตามชื่อเลยนะครับก็ส่งมาให้ผมนี่ประมาณ1 เดือนกว่าแล้วนะครับคือผมเนี่ยต้องทดลองใช้ก่อนนะครับว่ามันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผลออกมาคือมันใส่แล้วมันสบายตามากเลยนะครับผมแสง Blue Box เนี่ยจะทำให้สายตาเราเนี่ย เพลียนะครับผมก็ทำให้นั่งอยู่หน้าจอคอมเนี่ยได้น้อยลงนะครับซึ่งผมนี่นั่งอยู่หน้าจอคอมนี่แบบโอ้ยโคตรนานนะครับ18 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะฮะโอเคเรามาเปิดกันครับนี่เปิดมาก็จะเจอกับตัวแว่นตาเลยนะฮะแล้วก็ ป้ายร้านนะครับผมนี่นะครับนี่ นะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่โอเคครับแล้วก็จะมี แผ่นเป็นผ้าสักหลาดใช่ไหมฮะเอาไว้เช็ดแว่นตาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ โอเค เป็นผ้าสีดำนะฮะมันเป็นผ้าที่แบบผิวดีเลยนะฮะผ้าสักหลาดนะฮะแล้วก็มาที่ส่วนตัวแว่นครับผมนี่เราจะเห็นแสงสีฟ้าใช่ไหมครับนะฮะนี่คือแสงจาก คือแสงบูครับคือ เนี่ยฮะอย่างแฟลชเนี่ยครับเห็นไหมครับผมเปิดแฟลชอย่างนี้อยู่นะดูครับเห็นแสงไหมครับเนี่ยอันนี้ก็มี แสงเหมือนกันครับเป็นแสงบูเหมือนกันอ่ะเห็นป่ะนะฮะโอเคครับ ก็ มันทนนะวัสดุทนมากครับคือผมนี่นั่งทับบ่อยมากไม่เป็นไรเลยเนี่ยครับเห็นไหมผมหักอย่างนี้เลยเนี่ยกล้าเล่นเลยนะฮะคือกล้าเล่นเลยครับคือมันแบบคือมันทนมากครับเนี่ยครับดู เนี่ยนะเห็นไหมคือมันทนนะครับแล้วคือใส่แล้วเนี่ยมันมุมมองนี่สบายตานะครับมีให้หลายแบบให้เลือกเลยนะครับนี่รูปขึ้นแล้วฮะ 2-3 รูปนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวแว่นตัวนี้ก็ ราคา 1,900 กว่าบาทนะครับติดต่อไปได้ครับทางแฟนเพจเดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านล่างให้นะครับผม นะครับก็นี่เดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่แว่นสายตานะครับแต่ก็สามารถบอกว่าเราสายตาสั้นเท่าไหร่ก็บอกได้ด้วยนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดของเหล่าเกมเมอร์นะครับผมก็คือสายตาของเรานั่นเองถ้าสายตาของเราไม่ดีเนี่ยเราก็จะล็อกมันแบบล็อกเป้าไม่แม่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะฮะตัวนี้นี่ คนที่เล่นเกมนี่ควรมีเลยนะครับหรือว่าถ้างบน้อยก็เก็บตังค์ก่อนก็ได้ครับวันละไม่กี่บาทก็เดี๋ยวก็เก็บได้นะ 1,900 ถูกๆนะฮะตัวนี้นี่ส่งมาให้รีวิวขอบคุณมากเลยนะครับผม นี่ข้างในครับเป็นจะมีเขียนตรงนี้ด้วยนะฮะเขียนว่า ไม่มันจะเป็นแบบสัญลักษณ์แบบ ขึ้นเครื่องนี้ใช่ไหมโอ้ เอาไปรีไซเคิลได้ด้วยเหรออ๋อ นี่ครับตรงนี้มุมนี้มุมขวานะฮะก็จะมี สัญลักษณ์ให้ด้วยนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของร้านนะฮะ นะครับ โอเคประมาณนี้ละกัน โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ สำหรับใครได้แชร์ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นี่ติดต่อไปทางแฟนเพจเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะฮะแล้วก็บอกว่ามาจาก WKC ด้วยนะครับผมอาจจะได้ส่วนลดหรืออาจจะได้สิทธิพิเศษด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม
สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะ ในช่วงนี้เราจะได้ยินคำว่าแสงสีฟ้าที่บอกว่ามาจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาจากสมาร์ทโฟนกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะ บางก็บอกว่าแสงสีฟ้านี้จะมีผลต่อดวงตา หรือไม่ก็ทำให้ร่างกายเกิดความอ่อนเพลีย จนกระทั่งมีอุปกรณ์ตัดแสงสีฟ้าออกมาจำหน่ายกันมากมายเลยค่ะ แล้วจริงๆ แล้วแสงสีฟ้านี่คืออะไร แล้วมีอันตรายจริง ๆ หรือเปล่า เรื่องแบบนี้ไปคุยกับคุณหมอเลยค่ะ
ค่ะแสงที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นแสงออกมาเป็นสีขาวถูกไหมคะแต่ว่าในแสงที่เราเห็นเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นหลายโทนสีอยู่ในนั้นโดยที่แสงที่เรากลัวก็คือแสงบริเวณที่เป็นสีเข้มคือสีน้ำเงินน้ำเงินม่วงแสงสีฟ้าอันนี้เนี่ยด้วยตาเราด้วยธรรมชาติเนี่ยมันมีการกรองแสงสีฟ้าอยู่แล้วค่ะและถ้าสมมุติว่าตาเราสีเข้มเนี่ยก็จะกรองแสงสีฟ้าได้มากกว่าคนที่เป็นตาสีเทาหรือตาสีน้ำข้าวนะคะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงหรือว่าโอกาสที่จะทำให้แสงสีฟ้ามันทำลายจอประสาทตาเราก็น้อยลงแต่ยังไงก็ตามถ้าเราสัมผัสมันอยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงสูงขึ้นอยู่ดีนะคะ
แล้วเจ้าแสงสีฟ้านี้มาจากที่ไหนบ้างล่ะคะ แสงสว่างจากหลอดไฟปกติที่เราเห็นกันอยู่นี้ มีแสงสีฟ้าหรือเปล่า
ในอุปกรณ์มือถือคอมพิวเตอร์มีแสงสีฟ้าทุกชิ้นเลยค่ะจริงๆแล้วแม้แต่แสงฟลูออเรสเซนซ์หลอดไฟเราก็มีแสงสีฟ้าถ้าปัจจุบันเราใช้หลอด LED ก็จะมีแสงสีฟ้ามากกว่าหลอดฟลูออเรสเซนซ์ประมาณสัก 30% ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆรอบตัวเรามีแสงสีฟ้าทั้งหมดเลย
สรุปแล้วแสงสีฟ้าเนี่ยอันตรายกับดวงตาเราหรือเปล่า แล้วอันตรายแค่ไหนคะ
หลักๆของเราเลยก็คือทำลายจอประสาทตาทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมตามอายุแล้วก็อาจจะทำให้ผล end up ก็คืออาจจะมีการสูญเสียสายตาหรือตาบอดได้ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้มีต้อกระจกสูงขึ้นด้วยมันยังมีผลอย่างอื่นด้วยนะคะอันนี้ที่ Harvard เขาก็ตีพิมพ์ออกมานะคะว่านอกจากจะทำให้ตามีปัญหาแล้วเนี่ยมันจะทำให้มีความจำ มีปัญหาได้ด้วยนะคะทำให้ความสามารถในการเรียนรู้ลดลงทำให้อาจจะเกิดมีเขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าได้รวมทั้งมีโรคอ้วนแล้วก็มีโอกาสเป็นมะเร็งสูงขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการใช้แสงสีฟ้าในที่มืดหรือการใช้แสงสีฟ้าเกินความจำเป็นเนี่ยมันก็ส่งผลเสียต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องใช้แต่จำเป็นแล้วก็ ใช้แต่พอเพียงนะคะอย่ามากจนเกินไป
และอุปกรณ์อย่างฟิล์มตัดแสงและแว่นกรองแสงจะช่วยป้องกันอันตรายจากแสงสีฟ้าได้จริงๆหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะหมอต้องเรียนว่าจริงๆแล้วด้วยทฤษฎีมันน่าจะได้ผลนะคะแต่ต้องไปดูว่าฟิล์มอันนั้นเนี่ยมันกรองแสงสีฟ้าได้จริงอย่างที่โฆษณาหรือเปล่าด้วยถ้าเป็นแว่นที่กรองสีก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแว่นที่กรองสีทั้งหมดเลยนะคะหรือไม่ก็เป็นแว่นที่กรองเฉพาะแสงสีฟ้าหรือสีเข้มอย่างเดียวก็ทำได้เหมือนกันค่ะเช่นเดียวกันต้องไปดูว่าลักษณะของแว่นที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นแว่นแบบที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะบางทีพูดไปว่ามันสามารถกรองแสงสีนั้นสีนี้ได้จริงๆแล้วกรองได้จริงอย่างที่โฆษณาไว้หรือไม่นะคะอันนั้นสำคัญที่สุด
ถ้างั้นวิธีป้องกันตัวเองจากแสงสีฟ้าที่ถูกต้องต้องทำยังไงล่ะคะ
โดยทั่วไปถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือเราแนะนำให้ใส่แว่นกันแดดเวลาที่เราออกแดดเราใส่แว่นกันแดดก็จะกรองแสงทั้งหมดเลยให้เข้าตาน้อยลงนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่เรามีเทคโนโลยีสูงขึ้นเรามีคอมพิวเตอร์เรามี iPad iPhone แท็บเล็ตพวกนี้มากขึ้นเราก็จะเน้นให้มีการใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือว่าถ้าใช้ก็ไม่ควรจะใช้ในที่มืดเพราะว่าถ้าใช้ในที่มืดอะค่ะม่านตามันจะขยายเปิดรับแสงในขณะที่เราเนี่ยส่องแสงตรงเข้าหาตัวเราโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ข้างนอกมืดหรือว่าในห้องเนี่ยมืดมันก็จะทำให้แสงพวกนี้เข้าตาเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือพยายามใช้ให้น้อยแล้วก็เปิดแสงสว่างในตัวจอคอมพิวเตอร์หรือในตัวแท็บเล็ตให้น้อยลงรวมทั้งไม่อ่านหนังสือหรือใช้แสงสว่างเหล่านี้ค่ะในที่มืดนะคะเปิดไฟให้สว่างมากขึ้น
สรุปแล้ววิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันแสงสีฟ้าที่มาจากสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและก็คอมพิวเตอร์ก็คืออย่าใช้ในที่มืดนะคะ แล้วก็อย่าใช้เป็นเวลานานเกินไปอย่างที่คุณหมอบอกแหละค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูกันได้ it24his.com สวัสดีค่ะ